ข้าวเกรียบบ้านเขาอะไรยาวแข็ง
ยาวนิ่ม
ข้าวเกรียบยะลาสั้นอะไรวะ
ยาวนิ่ม
ยาวนิ่ม
อะไร
ยะลายะลาสั้นแข็ง
ชักไปดิชักไปดิ
เออเราก็งงชักอะไรวะ
อยู่ๆก็งงอะไรว่าชักอะไรวะ
ถ้า
ไม่ไม่มีอะไรให้ชักเลย
ไม่ ถ้าส่งมาทางเราเราก็จะพอเดาได้เฮ้ยไม่ชักไม่เอาไม่กล้า
เฮ้ยวันนี้ได้ยินเสียงพวกเราเปล่า
เข้าเลยจะจอดเลย
เข้าไปหมดแล้วเต็มไปชักใหญ่
แล้วแกไปเปิดที่ไหนไหมเนี่ย
เปิด
ที่ไหน
สาธารณะ
ชักใหญ่ยาว
ป้องหน้าเขา มาหลอกฉันเลยเธอ
เอ่ยชื่อตาลไม่ตลอด
อุ้ย
ตาลบ้านอยู่สะพานเค
เธอทำไมไม่ให้เทพมันถือล่ะ
บางเขน ตาลอยู่สะพานเคบางเขนนะ
เฮ้ยฉันถามอะไรแกหน่อยดิ
สวย
เทพ
อะไร
ฉันถามอะไรแกหน่อย
เฮ้ย
ถ้าแม่สมศักดิ์มันตายแกจะไปไหม
ไปที่แม่เพื่อนเนี่ยต้องช่วยด้วยแหละถึงสมศักดิ์ไม่ค่อยไปงานใครก็จริงแต่สมศักดิ์
ฉันไม่บอกหรอก
แต่สมสมศักดิ์มีความจำเป็นอยู่
ฉันจะไม่บอกหรอกถ้าแม่มันตาย
ไม่แม่ตอนนี้แม่ป่วยอยู่เหรอ
ไม่ไปงาน
ไม่ได้ป่วยหรอก ติดเตียง
แม่อายุเท่าไหร่
คนติดเตียงถ้าไม่ดูแล
แก
อะไรอะไรอวัยวะแต่ละอย่างมันก็จะแบบ
ฉัน ฉัน ฉันเข้าใจเพื่อนดีนะ
ฉันน่ะไม่บอกเธอหรอกถ้ามันไม่ลงลายเองก็เรื่องมันลงไป
สมศักดิ์สม สมศักดิ์มางานงานใครด้วยงานอาจารย์ก็มาเออแล้ว
งานไอ้ปอน งานเดียว
สมศักดิ์อะ
โอ้ยปอนไม่มางานใคร
สมศักดิ์อะมีความจำเป็นสมศักดิ์น่าจะมีความรับผิดชอบสูง
ไม่สูงอะ
นี่ก็ต้องถามเขานี่
ต่ำ
แกอย่าไปคิดงั้นเพื่อนก็คือเพื่อนเรา
ใกล้บ้าน
ก็ฉันเดินผ่านบ้านเขาทุกวัน
เพราะมันเตี้ยกว่าแกมันก็เลยต่ำ
แต่มัน say hello ฉันกับมันก็ say hello อยู่
เธอฉันผ่านบ้านมาทุกวันฉันเธอฉันเดินไปกับลูกจันเนี่ย
ฉัน ฉันไอ้รวยไอ้ติไอ้ขันยังโกรธไอ้กิจอยู่
ทำไม
พ่อตายไม่ยอมบอก
เออไม่เขาก็บอกแล้วว่ามันมันเขาอุทิศ
โกรธกันอยู่นะ แต่มารู้ที่หลังว่าพ่อพ่ออุทิศร่างกายให้นั่นเลยก็เลยไม่ได้จัดอะไรเลยไม่ได้บอกใครมา
เออ ไม่ได้จัด
นี่อ้าวแล้วถ้าเกิดสมศักดิ์แม่มันตายฉันต้องบอกเธอใช่ไหม
รู้ที่หลัง
ถ้าเกิดไอ้สมศักดิ์มันไม่ลงรายกลุ่มอ่ะ
แกลงไลน์กลุ่มเลยที่แม่สมศักดิ์เสียแล้วนะ
ไม่รู้ ข้าก็บอกแกแกก็ไปจัดการเอง
ก็กับแกบอกแล้วกันเฮ้ยอยู่วัดไหนสวดอะไรเท่าไหร่
พระลักษีอารามหลวง
ศาลาอะไร
ยังไม่รู้
อะไรอะไรก็เลย
ยังไม่ตายเลยอยู่อีกนาน
รู้แทงเขาอยู่เรื่อย
แกยังแข็งแรงอยู่แต่แกติดเตียงแกหลงนิดนึง
อืม
ฉันน่ะเดินผ่านบ้านมาทุกวันน่ะบอกเอ้ยไปเที่ยวเปล่า
อืม
เอ้ยหัวเราะ
เขาขายเรื่องเขาขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ไม่ใช่
แกเลยขายหรอก
เดี๋ยวนี้ไม่ได้ขายแล้วเหรอ
แล้วใครเป็นคนขาย
ของญาติมันของหลานมันมันไม่ช่วยเขาล้างชาม
เออแล้วทุกวันนี้สมศักดิ์ทำอะไรอยู่กินบำนาญ
เลี้ยงแม่ดูแม่
เขามีบำนาญกินไหม
ไม่รู้เขาเอกชนนะ
อ๋ออาจารย์เอกชนใช่ป่ะ
เออเขาไม่ได้รัฐบาลนะเอกชนนะ
อย่างไรเราก็ไม่ทิ้งกันอยู่แล้วล่ะตาลเอ้ยจนถึงในวัยนี้แล้วไอ้ขันกับฉันไอ้ติยังคุยกันรู้เรื่องแต่ยศอีกคนนึง เฮ้ยมีอะไรต้องบอกกันไม่ว่าแต่งบวชหรืออะไรต้องบอกกันไม่ไม่บอกโกรธกันนะเว้ย คุยกันอยู่เพราะตอนไปเนี่ยไปปากช่องยังคุยทุกสิ่งทุกอย่าง
วิถ้าเกิด ถ้าเกิดแม่มันตายแล้ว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 ฉันไม่ได้บอกแกแกจะโกรธไหม
ไม่โกรธ
คือแกไม่ได้บอกก็ถือว่าฉันไม่รู้
เออโอ
เออ
แต่ถ้าถ้าฉันรู้แล้วแกไม่บอกฉัน
เค
ไม่ต้องบอกใครเลย
จะโกรธ
ฉันไปคนเดียวเพราะว่าฉันต้องไปงานมันเพราะมันมางานฉัน
ก็ไม่รู้ไง
แกก็บอกเพื่อนนิด
ดูอยู่
มีไปไหวก็ไปกัน
สมศักดิ์เขาบอกงี้เขาดูอยู่นะดูตลอดเลย
แต่เขามี ความรับผิดชอบ
ไม่รู้ล่ะ
ทันไหมข้างหน้ามีรถมา
น้ำดีนะกูไม่เหม็นเลยนะ
ทันอยู่
แล้วถ้าปวดขี้ทำไงวะ
น้ำยังไม่ขึ้น
ฮะ
อืม
ถ้าปวดขี้
ก็ขี้ใส่ถุงพลาสติก
มี
มีส้วมไหม
ร้าน
มีขี้ใส่ถุงพลาสติก
มีร้าน ทางไหน ทางตรงไปนู่น
เดี๋ยวมืดมืดน้ำขึ้น
ไม่น่าเล่นเลยดีนะแต่ที่ไม่เห็น
มืดมืด
ว่าเดี๋ยวก็มีปู
มันต้องตอนเช้า
นี่แสดงว่าเขาจอดแล้วเดินไปหาหอยหาอะไรกัน
มีปูมีอะไรอยู่
อืม
แป้งไปนู่นเลย
ไม่เล่นลองเงี้ย
ถ้าเพื่อน น้ำผึ้งถูกใจบอกเพราะมันเหลืออีกสามขวดเดี๋ยวต้องไปจะไปเหมามันอีกสามขวดมัน
แกทำเองเหรอน้ำผึ้งอ่ะ
ขวดละห้าร้อยห้าสิบ
อ๋อ
อืม
แท้
ก็ผึ้งหลวงอะไม่งั้นจะแพงขนาดนี้เหรอ
แกไปซื้อมาจากยอดเขาไหน
เออไม่เขามาจากมาจากเอ่อ เอ่อศรีสะเกษ
เอานี่มาไอ้นี่เหรอเกาะกูดเหรอ
เขามีมีมาขายเฉพาะช่วงหน้าร้อนที่เขาไปตีผึ้งในป่ากันช่วงหน้าร้อนคือเนี่ยเมษาเนี่ยเดี๋ยวจะมีมาแล้ว แล้วเขาไม่ผสมไม่อะไร ล้วนๆเลยผึ้งล้วนๆเขาบอกมันไอ้ที่มันขายแพงคือมันไปคั้นแล้วบีบใส่ถุงขาวดำแล้วมีตังติดมาด้วย
เฮ้ยแล้ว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 เตรียมเธอไปทำอะไรกินวะตรงกาแฟเหรอ
อ่า
ทำยาป้อนลูกกรอะไรได้หมดนะทุกอย่าง
ก็ชงกาแฟด้วย
น้ำผึ้งนี่มันมัน
แล้วก็ทำ
มันไม่ใช่เบาหวานนะ
หนักพวกเรา
ทำไอ้ไอ้
เธอเป็นไขมันป่ะ
ไม่มีไม่มีโรค
โอ้ดีว่ะ
ไม่มีโลก
ลาบประเสริฐ
ลาบประเสริฐ เออนี่มันถือแล้วก็
เธอทำอะไรเธอบอก
เธอทำไมไม่ให้
ไลฟ์สดเหรอ
เธอมัน
ไม่ไร
เธอทำไมไม่ให้ พี่เทพก็ถือล่ะ
พี่เทพถือ
ครับเขาไม่ได้บอกว่าพี่เทพชัก ให้เขาให้ชักเขาชักเอง
ชักเอง ชักเอง
ชักเอง
ไม่ได้ทะลึ่งนะแกพาไป
ก็ก็เขาไม่ให้ฉันชักอ่ะ
เขาจะชักเขาเอง
ก็มันขึ้นมาคิดดิ
เขาชักเขาเอง
มันขึ้นกินข้าวเกรียบ พอข้าวเกรียบเออ
ฮะมันเมื่อกี้เขาเก็บแกเลยเหรอ
เออพอกินข้าวเกรียบเสร็จแล้วมันบอกว่าเออข้าวเกรียบนี่นะ
อืม
อ่า
ไม่แข็ง
ยาวดีจังฮะไม่
อืม
ไม่แข็ง
อื
เออแล้วก็บอกว่าเออ
ม เอาเอาก่อน มันมีฟันเคี้ยวเหรอ
แล้วแล้วมันบอกว่าข้าวเกรียบใครไม่รู้
ยะลาเพื่อน
แล้วก็ปรากฏของของนราธิวาส
นาราธิวาส
อ่า
อืม
อ่าแข็ง
สั้นสั้น
แข็ง
แล้วว่าอ๋อไอ้นั่น อ่าของแขก
แข็งแข็ง
คือมันสั้นแล้วแข็ง
อืม
แล้วมันก็หัวเราะกัน
แล้วเกียบเขา
ไอ้ ไอ้
ยาว
เรา
ของผม
นิ่ม กรอบ
ยาวนิ่มกรอบ
กรอบ อร่อย
งองอ
คอตก
คดคดอะไรเนี้ยมันก็หัวเราะกันแล้วไอ้เราก็เออ นี่ไปบางสะพานแล้วแต่มันมันเลยไปถึงไหนเนี่ย
เลยไปจับ
ดูเดิน
ใช่ไหม
ฉันนึกว่าเขาอะรู้เรื่องแต่เราไม่ได้สนใจ
ก็เราพูดเรื่องจริงไอ้เต็นน่ะมันเอามาให้ไงกิ๊กเขาส่งมาจากยะลาหรือนราธิวาส
แข็งชิบหายเลย นราธิวาส
อืม
แข็งแล้วก็ อันเราไม่รู้หรอกไอ้สั้นยาวเขาเป็นคนบอกว่าของยะลานาราน่ะมันสั้น
สีน้ำตาล ตาล
ปลาอะไรไม่รู้แต่เขาปลาทู
อืม
ไม่ได้ทะลึ่งนะ
อ่าก็แกมาพูดตอนหลังว่าปลาทูไงตอนแรกอาจารย์คิดไปแล้ว
เหรอ
นี่ตัวใหญ่ยาว
อืม
ยาวยาวแต่นิ่มยาวเดี๋ยวไม่แข็ง
ยาว
สั้นแต่แข็ง
เออ
กู
ประเทศเอาแบบไหน
เอาเอาแบบไม่ยาวไม่แข็งไม่ดีกว่าไม่เอาภาระแล้วไม่เอาแล้ว
เออเอาเอา
อยากเที่ยวมากกว่านะจริงๆนะ
อันนี้ยาว ยาวไม่แข็ง
ถ้ามันยังแข็งยังยาวอยู่
อันนั้นสั้นก็แข็ง
ถ้ามันยังแข็งยังยาวอยู่มันใช้งานได้อยู่
แต่แต่เอาสั้นแล้วแข็งดีกว่ามั้ง
มันต้องเสียตังค์
สั้นแล้วแข็ง
เออ
มันยังต้องเสียตังค์นะ
ไม่เอาเอายาวแล้วนิ่มดีกว่า
นะพี่เจียม
ง่าย
เออ
ถ้ามันยังยาวยังแข็งยังใช้ได้อยู่มันต้องเสียตังค์
เออ เออ
อย่างนี้มันใช้ไม่ได้ก็ไม่เสียตังค์
เห็นข้างหลังดูผู้ชาย
เนี่ย
โอ้
สาเหตุอย่างเงี้ยไอ้ซิมมันถึงบอกพี่เอาเอาพี่ตาลขึ้นรถเรานะกูเป็นอย่างเงี้ยแหละ
นะ เออ
ที่มันชอบชอบพี่อย่างเงี้ย แต่ที่มันพูดกับพี่ตาลนะไม่สวยเลยเลย ความสวยก็ไม่มีเลยเลย
เทพ เทพดูดิที่บ้านตาลน่ะนะ
อ่ะ
เขาเขาสะสมแต่คนใต้ใช่ไหม แต่ตัวมันเองนะไปเอาคนเหนือ
เรา
เพราะเพราะรู้เปล่าที่มันไม่เอาคนใต้เพราะอะไรว่า
สาว
อย่ายาว
มันเถียงไม่ทัน
เดี๋ยวไม่ทัน แล้วเหนือ
มันเลยเอาคนเหนือไม่พูดอะไรสักคำ <laughs> นอกนั้นตาลพูดหมด
เฮ้ยตา ตาลแฟนเป็นคนเหนือเหรอ
ลำปาง แม่งจะอู้จะอี้จะอาจะอ้า คาน
เอาสไตล์มาเลย
อ๋อ ก็จะให้แกทำนู่นทำนี่ได้ก็คือหมดเวลาไปสองชั่วโมง
เออ
ไอ้ตาลกูก็รอไปสิเมื่อไหร่มึงจะพูดสักทีคำนั้น
เออ เออ
แล้วอีกอย่างที่ตาลมันชอบคือขาว
อ่า
อ๋อ
คือถ้าคนใต้แล้วดำอ่ะ ดำดำแล้วดุโหดไม่เอา
อืม เป็นอย่างนั้นจะอู้จะอี้จะอั้น
เออ
นี่นี่น้ำทะเลนี่น่าเล่น
จะอี้จะอั้นจะอู้
เมื่อไหร่จะเอาใช่ไหม
เออ
จะอู้จะอี้จะอันทีอ่ะ
เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยของจริง
จะอี้จะอู้จะอั้น
จะอู้จะอี้จะอันเมื่อไหร่จะเอาสักที
กูถามไม่จริงเมื่อไหร่จะเอา
นี่นี่ลูก
กูรอนี่ วัดนี้เคยมา
เคยอะ
เคยที่ถ่ายรูปตรงนั้นนะ
นี่ไงนี่ไงที่มาถ่ายรูปตรงนี้ไง
เออ
ที่ที่มาปอกทุเรียนเลยซิมงอนปะหรือมาซื้อทุเรียนที่เรียนซิมงอนปะที่ไปนั่งกินตรงนู้นอะ
คนละที่
ที่นั่งบนโขดหินแล้วถ่ายรูปกันนะ
จำได้แล้วจำได้ที่ที่เอาทุเรียนมาแล้วเนี่ยเออแล้วพี่เจียมไปถ่ายรูปตรงโขดหิน
ใช่
เออ
จำได้จำได้มาครั้งแรกที่ซิมมันงอนแล้วฉัน
คนละ
ไงนี่
ไปซื้อทุเรียน
คนละรอบคนละรอบ
ไงโขด
คนละรอบคนละรอบคนละรอบ
โขนู้นแต่ที่มากินข้าวตรงนี้นี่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 
อืม ร้านปิดหกโมงครึ่งอ๋อโอเคโอเค
ร้านเนี้ย
อันนั้นใช่ไหมที่เราไปถ่ายกันบนโขดนู้นไหม
ใช่
แล้วทะเลแหวบอยู่ตรงไหน ท่านรองท่านรองนั่งก่อนท่านรอง ท่านรองท่านรองเทพ
สุดท้ายคือสุดท้าย
มันน่าจะมี ใช้โซลาร์เซลล์ มันน่าจะใช้โซลาร์เซลล์ตอนที่ลงมา
เคยเคยรู้แต่ว่าไปทางที่บางใหญ่อะ ออกบางใหญ่อะ
ขึ้นหนึ่งปี
เออ
แล้วไปลง
รู้ว่ามาทางบางใหญ่
ก็เลยบอกว่านี่ขึ้นทางด่วนดินแดงไปลง
ออกมาทางสองกัน แต่ทางทางไม่ดีเหมือนทางนี้นะ
มันก็คือ รีบกลับมาเอาอาหาร
พูดได้
อ๋อ เขารู้นะเขาบอกมีสายเดินด้วยนะ ที่นี่ไม่ได้เลย เจ้าภาพ ทำไม่ได้ ไปทำรับงานเขา เป็นม่วงตัวเลยนี่ก็เป็นลูกศิษย์ไง เลย
เจ้า เจ้า เจ้าวาดด้วย บวชนานจัด
เออ
บวชนาน
อ๋อ เทพมีเสื้อผ้าเก่าๆบ้างเปล่า เอาเอาเอามาให้ผอบ้าง รู้เปล่า เจ้าหรือว่าเอาไปให้เจ้าคณะจังหวัด รู้ว่าเขาติดพระบ่อย
อ๋อ
เสื้อผ้าผู้ชายค่อนข้างเยอะ
เขาจะขอความช่วยเหลือจากท่านเอาเสื้อผ้าไปบริจาคให้
ใช่ ใช่
สึกพระเขาจะได้มีใส่กลับบ้านเลย
เยอะนะต้องการเยอะนะ เรื่องผมจะเอาไปให้เลยตอนนี้ เฮ้ยเฮ้ยเองอะเสื้อผ้าเก่าๆเอามามั่งดิ ทำไง ทำไงครับท่านเจ้าคุณ จะออกไปกลางคืนเหรอ มึงรู้เปล่าวันเขาสึกพระเยอะ
จนก็ดีเล็กจนอย่างนี้นะ เฮ้ยบอกผมไม่อยู่ บอกผมไม่อยู่
ไม่เกี่ยวกัน
เอ้ยบอกเขาไม่อยู่บอกไม่อยู่ อยู่ลิ้นเบลอ
เผ็ดก็ปิดปากนี่ป่ะซิม เผ็ดจริงเผ็ดลิ้นเลยอ่ะ
เนี่ย คนภาคกลางมา ผมก็ได้เลย การเล็กมามีคนกดเร็วมาก น้องน้องสะพ้าย ได้ อีสาน
เย็น
หล่อน้อย
ว่า
น้ำแข็งแบบ แข็งไหมเนี่ย นะ แข็งนะ ป้า เราใช้นี่
ห้า
เอาก็บอกแบบบ้านก่อนเราทางบ้านเราเลย ไม่ได้บอกว่าเนี่ยตอนนี้นี่
เก้าไหมล่ะ ไม่ เดี๋ยวเจอกันอีกที ถ้ามาได้มาอีกขอชุดนักเรียนมาถ่ายด้วยกันไหมล่ะเออกูมีกูมีชื่อมีอะไรอยู่ กูจ้างเขาตัดไว้อยู่ เออเป็นหนึ่งสองห้าห้า กล้าไหมล่ะเออ
ข้าวเที่ยงเลยอ่ะ
สักครั้งหนึ่งในชีวิตเอาไหมถ่ายรูปรวมกัน
อันนี้น่าสน
เอาจริงๆนะอยากอยากทำนะไม่ใช่ไม่อยากทำคอนเทนต์สักครั้งหนึ่งอ่ะ
เอาเหี่ยวมาเลย ไอ้เรียกมาเลย
มาเลย อะไร
พอ อยากทำไม่ได้อยากทำสักครั้งในชีวิต
นะ ไปอยู่
อุดรมั้ง
ขอนแก่น อีสานอ่ะ
ไปเลี้ยงหลาน ไม่ใช่ แต่เขาเคยมาครั้งหนึ่งงาน เกิดอาจารย์
ใช่
เข้าไปที่กองทัพอากาศ
อืม
เอาเหล้าเล็กนิดนึง
แล้วก็เขย่าฝาหม้อแล้วทำแค่ครั้งเดียวนะ
ขับรถตู้ไป ครั้งเดียวแค่
ทำ คือมันจะล้างความความสะอาดปาก
ชั่วโมงนึงมั้งหรือไม่ถึงชั่วโมง
เราก็ไม่รู้ว่ามันได้หน้าด้วย
อืมใช่
เอาไม่ได้ทำหน้าใช่ไหม
ตอนนั้นเขายังเป็นอยู่เสนารักษ์อยู่โรงพยาบาล
ทำ ป้า แล้วก็แล้วก็ทีนี้ของเขาเห็นว่ามันช่วง
พอสช
ช่วง ไอ้ ไอ้
เขาติดได้รถร้อยตรีนะ
ขยายใช่ไหมอันนี้ขึ้นเอง ทาก็เอาน้ำผึ้งน้ำผึ้งผสมมะนาว
จำได้อยู่
อ่า
ที่กองทัพอากาศ
ลืม ได้จากน้ำน้ำในตู้เย็นน้ำเย็น
ว่า พอ พอให้ผมพูดว่าเฮ้ย
แล้ว วันสองปี แล้วก็
ถึงว่าเนี่ย
จำได้เปล่ารู้จักผมเปล่า
น้ำเย็น
เขาเห็นเขาเป็นผู้อำนวยการ
น้ำร้อนขยายขยายแล้วก็แล้วก็ล้าง
แบบจ่าเนี่ยไอ้นี่ไปถามได้ไง ไอ้เราคิดว่า
หน้า อะไรนั่นแหละ
ไอ้ตกใจ
หน้าดีมากเลยอ่ะว่าไม่มี
นั่นแหละทำแบบนั้นเนี่ยไม่ได้ใช้
ยุทธก็อยู่
ใช้ครีมบำรุง ป้าขึ้นมา
ขยะ
หายเกลี้ยงเลยอ่ะ เออมะกรูดเราหั่นไปตักนั่นสัก
ไม่เรา
เนี่ย
จะ
ลูกนึง
รู้จัก
หายไหม
นะน้ำตาลทราย
รู้จักไป
หนัก
เขาบอกเนี่ยเป็นเป็นเป็นคนจำคุณจ้างได้ไงใช่ไหมไปวัดนี้
สีเลยเขาบอกสีเลย
เออเขาบอกกับพี่เลย
เหรอ
ให้ฉันไปถามหมอเหรียญว่า
ใช่
จับทำไมเขาซีหมอเหรียญเลย
เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริงฉันก็ได้ยินอยู่ฉันได้ยินอยู่ มันไปครั้งนึงมันเกิดอาจารย์ที่กองทัพอากาศ
เกิดอาจารย์ที่กองทัพอากาศไง
ขับรถตู้ไปเอาเล็กมาลิตรนึง
ไปอยู่ไหนไปอยู่ไหนคนที่จามอนอ่ะ
หัวหน้า
หน้าเราอะนะ
เราคนจามอน
ผม
ประยุทธ์ผลจามอน
พี่เล่นชื่ออะไร
อายุ
โป๊ะ
เออโป๊ะโป๊ะเออ
เอ้ย
ไปอยู่ ขอนแก่นนะ
มันจะมีแฟนอยู่คนต่างห้อง
ไม่มีแล้วเขา
ไม่
คนนั้นเขาไม่ได้
ไอ้โก้เนี่ยแย่งแย่ง ไอ้โก้เนี่ยเป็นเป็นจีบไอ้กูรัก
แยะ
แย่มึง
อีกแล้ว นวลอีกแล้ว
เอาทุกคนเลย
ไอ้โก้
ไม่เป็นไรพูดอะไรเขียนเข้าห้อง
กะ กะเอาทั้งห้อง
กูรักมาก
ตายกันหมดแล้ว
อืมวันนี้รักมาก
อ้าว
ไหม
เนี่ยมาอยู่ที่กู
เทพสามคนเนี่ยนะมึงยังไม่พอเหรอ
อันนี้
คนหนึ่งยังไม่พออีกเหรอ
นี่กูพาขึ้นรถ ไอเมียคนโตนั่งหน้าไอเมียคนรองคนเล็กไอนี่นั่งหลัง จัดจัดระเบียบเรียบร้อย
สามคนนั่งเรียงกันเลย คนที่สองคนที่สาม
แล้วนี่ก็ นี่ก็พูดทุกครั้งนะถ้าเวลาไปเที่ยวไหนพี่พี่ตายพี่ตายด้วยเปล่าไป พี่พี่ตายนั่งรถไปนะ อันนี้ไปแล้วจะพูดตลอดไม่มีง่วง พูดได้พูดได้ตลอดทางพูดไม่หยุดถ้าไม่เอาอะไรอุดปาก
ตกลงว่าชมหรือว่า
ด่าว่าวะ
ชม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 
ถึงว่าเจี๊ยบบอกเนี่ยยับเลยเมื่อกี้นี้
เรื่องจริงเรื่องจริงเรื่องจริง เฮ้ยฉันเลิกดูนะ
ผมมองเราว่าเราสนใจเขาไหมเนี่ย เฮีย
นี่
มาตอนมา
เอาเขาเอาไปแล้วครึ่งนึงเหรอ อ้าว
แล้วคุณ
เอาเอง
เปลี่ยนอีกไม่เอาได้พอไม่เปลี่ยนให้นะมันไม่มีใครเปลี่ยน
แล้วเอาล้างเอาล้างเรา
เตรียมบอกว่าจะให้นั่งผสมขาด้วยกันแล้วเนี่ย
วัยนี้ก็ไม่ได้วัยทิ้งกันเป็นวัยดูแล เขาอาจจะดูแลผมเขาก็ดูแลเขาไปเลย
ดูแลตลอดชีวิตนะเธอ
เออนี่พูดเรื่องจริงนะ
ดูแลไป
เขารัก
น่ารักดี
เขาตัวเอง ตัวเองเขา
เจ้าของ ดูแลกันตลอดชีวิตนะ จัดการ
ถึงแม้จะเครียดมากอะไรมากก็ เขาก็จะดูแลเรา
อ๋อนี่มา
หลานชายเอากระมังที่ว่าจะย่างหมู
ใช่
ไปไปเผาไฟ
คนนี้พูด ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แต่ยิ้มว่ามันก็
เอาไว้เนี่ย เหมือนเตา
ได้ยินได้ยินได้ยิน
เข้าข้างหลังใช่ไหม
แต่เขาก็เขาก็สรุปสรุปก็คือ
เฮ้ย มันเก็บ
อะไรโดนหมด เดี๋ยวไปประจาน
เกียร์ลิงสร้างหลักฐานมาเยอะนะ กูนี่โดนคนเดียวนะ
เดี๋ยวเดินไปประจาน
ครั้งที่แล้วยังไม่ออกเลย ออกเฉพาะภาพเด็ก ภาพหมาฉี่
แต่พูดจริงนะ
หมาจีเลยคะ
ได้หัวเราะ ได้หัวเราะได้ยิ้มเนี่ยไม่มีไม่มีตีนกา
ตีทั้งเพียบเลยแกดูเนี่ยไม่มีหาเลย
แกจะ
กล้องมันไม่รู้จะปรับให้สวยมั้งหรอก เราขี้เหร่แล้วแก ขี้เหร่หนักเข้าไปใหญ่เลย
เรา
ตีนก็น้อยอยู่แล้วเพิ่มตีนขึ้นมาอีกกล้องเกียร์อ่ะไม่ไม่เขาเรียกรอยประสบการณ์ตา ประสบการณ์การรอยประสบการณ์ใครเยอะประสบการณ์เยอะ
ผู้พายิ้ม
อ่ะไม่มีแล้วว่ะ ไม่ป้าเพิ่มมีแล้วว่ะ ขาวแล้วนะหน้าขาว
แต่กูพาไม่มีชั้นมีไม่มีชั้นชั้นเทียบ ป้าชั้นแกไม่มีแกไม่มี ไอ้นี่มี
มาเขาไม่มีเลยเนาะฉันมีร่องสิบเอ็ด แล้วรู้ป่ะทำไมฉันร่องสิบเอ็ดปีแล้วก่อนเพราะว่าพี่นะแบกมาฉันนั่นทำไมฉันหน้าดีนะเอามือไว้เงี้ย
บ่นทุกวัน เออแล้วแกมานี่เขาดีใจกันทั้งบ้านเลย
ใจมากเลยไม่มีใครโทรหาฉันเลย
เดี๋ยวยุ่ง
แม่ไปไหนวันเลยนะ
ตามแกได้อยู่แกคงพูดอย่าอย่าผ้าคนหนูหลุด
อย่าให้เสียผู้ใหญ่นะนะเด็กไว้แล้วอ่ะ เปล่า
เสื้อชั้นในก็ไม่ได้เอามาด้วย
ทำตามสัญญานะ
ครับครับเอนะเนี่ย
ทำเอง เอาเอาเอาแก
ไอ้ตีโทรกลับ
เยี่ยม
ไอ้ขัน ครับพี่ขัน ฮัลโหล รอกูกำลัง กูกำลังเปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำให้กับหลานอยู่ มึงเชื่อกูเด็กคืนนี้ผอต้องหลับก่อนกู มึงเชื่อกู กู
เจม
กูกูไปฝึกมาใหม่แล้ว กูไปฝึกมาใหม่แล้วเออ ตอนกูมาเนี่ยกูกระทิงแดงไปลังหนึ่งไงกูก็ไม่หลับคืนนี้ เดี๋ยวกูเปลี่ยนเสื้อผ้ากูเปลี่ยนเสื้อผ้าเล่นน้ำกับหลานก่อนเดี๋ยวกูเปลี่ยนเสื้อผ้าเล่นน้ำกับหลานก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวให้เตรียมใส่โอเคโอเค
ไหนหลานไปไหนแล้วอ่ะ
ไอ้ขันมาสบประมาทว่ากูต้องหลับก่อนผอได้ยัง
พูดจริงแล้วน่ะ พูดจริงหันน่ะ
ไอ้ขันมันพูดไม่จริงไอ้ขันมันรู้ไม่จริง
เฮ้ยเทพ
เฮ้ยชุดพี่เอามา
เขาเขาไว้ปูพื้นแล้วนอนอาบแดด
ไม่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 ชุดอาบน้ำพี่เอามา
นี่ไง ใช่ป่ะ ไม่ใช่ป่ะ
เออ
อาบน้ำอาบน้ำ
แล้วจะไปแอบทำไม อิจฉา
บอกว่าใส่เสื้อผิดชื่อมันเป็น เดี๋ยวไปซื้อใหม่ใช่ป่ะเทพ
เออ จริงๆมันมีขายของฉันฉันมีหมวกไอ้เข้มา
ที่ตรงนั้นเนอะที่ไปเปิดขายตรงพฤหัสเหรอ
ใบใบละร้อยจริงๆใบละพัน
ตรงไหน
ในรถ
ซอยเด็ก
ซอยเนก
อ๋อ ข้างในเหรอข้างในหรือข้างหน้า
เออ
ฝั่งเต้นพหล
ข้างหน้าเลยใช่ไหม
ข้างในครับอีก
เอาเหรออุ้ยเท่อะเออ
เต็มยศเลย
มันมุดดูนะ หลานจำได้เปล่าลงไป
เฮ้ยระวังหลังหลานร้องนะเว้ย
หลานจำได้เปล่า